สพป.พิจิตรเขต 1
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 1ขอนำเสนอรายงานการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในระยะเวลา 1 ปีของนายธงชัยจันแย้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 1ตามองค์ประกอบดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารจัดการที่ดีมีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย นโยบาย 4Q และ 5M การจัดทำแผนการกำหนดนโยบายและแนวทางการดำเนินการเพื่อพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการศึกษาสร้างความเข้าใจและจัดให้มีการดำเนินการนิเทศติดตามการขับเคลื่อนนโยบายมีการจัดระบบการบริหารโดยมีการมอบหมายงานมีการจัดโครงสร้างการบริหารการกำกับดูแลด้วยรูปแบบที่เหมาะสมตามหลักธรรมาภิบาลมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบสามารถนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการด้านงบประมาณการบริหารทั่วไปวิชาการและบุคลากรมีการวิเคราะห์สภาพปัจจุบันปัญหาคิดวิเคราะห์ลำดับความสำคัญของปัญหาหาทางเลือกวิธีการนำสู่การปฏิบัติโดยใช้แผนเป็นเครื่องมือการบริหารและการจัดการศึกษามีการนำระบบ Cloud Computing เพื่อเก็บข้อมูลและประมวลผลระบบสารสนเทศบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตมาใช้ในการบริหารจัดการร่วมกับโปรแกรมการบริหารอื่นๆเช่น SET SchoolMint eMoney BOBEC เป็นต้นการสื่อสารประชาสัมพันธ์ภายในและภายนอกมีหลากหลายช่องทางการประชุมอบรมผ่านระบบออนไลน์มีการสรุปและรายงานผลการดำเนินงานตามแผนการถอดบทเรียนความสำเร็จของสถานศึกษาและนำผลมาวิเคราะห์เพื่อวางแผนพัฒนาคุณภาพเช่นการยกระดับผลสัมฤทธิ์การทำแผนงบประมาณการพัฒนาบุคลากรการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษากิจกรรมลูกเสือเป็นต้นตัวชี้วัดที่ 2 การพัฒนาสู่องค์การแห่งการเรียนรู้มีการพัฒนาครูตามโครงการพัฒนาครูด้วยระบบออนไลน์การพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาหลักสูตร WPA Active Learning และการพัฒนางานด้วยระบบ Cloud Computing เป็นต้นมีการส่งเสริมการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ระดับกลุ่มงานโรงเรียนทำให้มีการนำผลการเรียนรู้ไปใช้ในการพัฒนางานได้อย่างมีประสิทธิภาพมีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานทุกกลุ่มงานมีการรายงานผลการดำเนินงานที่ผ่านการสรุปองค์ความรู้มีการจัดแหล่งเรียนรู้ในสำนักงานเช่นมุมหนังสือ Facebook Line รวมทั้งมีการจัดแหล่งเรียนรู้อื่นๆสนามกีฬา สวนหย่อมจัดให้มีการพัฒนาความรู้เรื่องการวิจัยในหน่วยงาน ผู้อำนวยการและบุคลากรจัดทำวิจัยเพื่อพัฒนางาน โดยวิเคราะห์สภาพปัญหาความต้องการจำเป็น กลุ่มละ1เรื่อง ตัวชี้วัดที่ 3 การกระจายอำนาจและการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารและการจัดการศึกษา มีการกระจายอำนาจจากผู้อำนวยการเขตพื้นที่ โดยจัดทำเป็นคำสั่งมอบหมายงานให้แก่รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่ตามภาระงานหลัก4ด้านรวมทั้งมอบหมายการดูแลพื้นที่โรงเรียนอำเภอ 6 อำเภอ มีการออกคำสั่งมอบหมายงานให้แก่ผู้อำนวยการกลุ่มและบุคลากรทุกคน มีการประสานส่งเสริมการทำงานขององค์คณะบุคคล โดยมีการประชุมกตปน.ร่วมกันจัดทำแผนการนิเทศติดตามจำนวน1ครั้ง มีการประชุมอกคส.เขตพื้นที่จำนวน1ครั้ง รวมไปถึงการประสานอำนวยความสะดวกในการทำงานขององค์คณะอื่นๆ เช่น อกสจ กสจ เป็นต้นมีการส่งเสริมและมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของบุคคลตามพรบการศึกษาแห่งชาติและกฎกระทรวง มีการส่งเสริมชุมชนผู้ปกครองภาคเอกชนเข้าร่วมโครงการหารายได้ระหว่างเรียนนัดนี้เพื่อน้อง มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ เช่นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลข่าวสาร พัฒนาวิชาชีพ การจัดการเรียนรู้ เช่น เครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษาประถมวัย เครือข่ายประชาสัมพันธ์ เครือข่ายกลุ่มโรงเรียน เครือข่ายศูนย์เฉพาะกิจช่วยเหลือนักเรียน MOE Safety Center โครงการคุณธรรมนำการศึกษาของบริษัทเฉาก๊วยชากังราวจำกัดเป็นต้น โดยให้มีผู้รับผิดชอบและมีข้อมูลเครือข่ายความร่วมมือ องค์ประกอบที่ 2 การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารงานด้านวิชาการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขต 1 ดำเนินการปรับปรุงกรอบหลักสูตรท้องถิ่น และจัดการประชุมชี้แจงการนำไปบูรณาการเรียนรู้ โรงเรียนมีการดำเนินการปรับปรุงและนำไปใช้ มีการดำเนินการให้ความรู้ในการจัดทำหลักสูตรประวัติศาสตร์ให้แก่ผู้บริหารและครูทุกโรงเรียน มีการพัฒนาการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ผ่านโครงการ เช่นโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และมีการนิเทศติดตาม ประเมินผล เอกสารหลักสูตร และการจัดประสบการณ์เรียนรู้ การจัดทำแผนการเรียนรู้ มีการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning โดยการพัฒนาครู ส่งเสริมการจัดกิจกรรม และเสริมสร้างทักษะชีวิต วิชาการทักษะอาชีพ กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมส่งเสริมการมีรายได้ ระหว่างเรียน นัดมีเพื่อนน้อง เป็นต้น ส่งเสริมสนับสนุนให้โรงเรียนมีการผลิตจัดหาพัฒนาสื่อที่หลากหลาย เช่น การมีคลังสื่อออนไลน์ มีการส่งเสริมการจัดทำข้อมูล วัดและประเมินผล การเรียนรู้ วิเคราะห์ผล การทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติจัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา มีการนิเทศกำกับติดตามและส่งเสริมการจัดหาจัดทำชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC มีการเผยแพร่ข้อมูลความรู้ด้านการประกันคุณภาพภายในมีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษานิเทศและนำผลการประกันคุณภาพมาใช้พัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนมอบหมายให้ทุกกลุ่มงานดำเนินการจัดทำวิจัยกลุ่มละ1เรื่องมีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีให้ความสำคัญการส่งเสริมการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนส่งเสริมการจัดกิจกรรมเช่นความปลอดภัยในสถานศึกษากิจกรรมชุมนุมลูกเสือกำกับงานลูกเสือการป้องกันยาเสพติดการดูแลช่วยเหลือนักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1มีนโยบายส่งเสริมชุมชนพัฒนาคุณภาพการศึกษามีกิจกรรมการสร้างความร่วมมือกับชุมชนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาเช่นการร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ให้ความรู้ด้านวิชาการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพว.พัฒนาครูวPA ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพิจิตรสนับสนุนคูปองการศึกษาให้กับนักเรียนและโครงการคุณธรรมนำการศึกษาของบริษัทเฉาก๊วยชากังลาวจำกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องภารกิจนโยบายปัญหามีการนำแผนปฏิบัติการไปใช้ในการบริหารงาน4ด้านคือด้านงบประมาณด้านบริหารงานบุคคลด้านวิชาการและด้านบริหารทั่วไปและมีการติดตามรายงานผลการดำเนินการตามแผนตัวชี้วัดที่ 2 การบริหารงานด้านงบประมาณมีการจัดระบบบริหารการเงินบัญชีชัดเจนมีคำสั่งมอบหมายงานมีการรักษาและกำหนดสิทธิการใช้งานระบบ GFMIS มีระบบการเบิกจ่ายผ่านระบบมีการจัดทำเงินเดือนในระบบด้วยโปรแกรม e-money สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1มีทะเบียนคุมเงินประจำงวดส่วนจังหวัดบัตรควบคุมเงินประจำงวดแผนการใช้จ่ายเงินงบประมาณการแสดงยอดงบประมาณในระบบ GFMIS และมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการเร่งรัดงบประมาณมีระบบการตรวจสอบภายในที่ประกอบด้วยการควบคุมความเสี่ยงการตรวจสอบภายในสำนักงานและสถานศึกษาที่ครอบคลุมความเสี่ยงมีแผนปฏิบัติงานการตรวจสอบและรายงานผลการตรวจสอบภายในตัวชี้วัดที่ 3 การบริหารงานด้านการบริหารงานบุคคลมีการวิเคราะห์ศึกษาแนวโน้มความต้องการจำเป็นอัตรากำลังครูทำฐานข้อมูลอัตรากำลังเป็นปัจจุบันนำไปสู่การวางแผนอัตรากำลังและมีการจัดทำข้อมูลเพื่อการสรรหาเสนออกสจ กสจ และอกคส เขตพื้นที่มีการยกย่องเชิดชูเกียรติครูและบุคลากรทางการศึกษาและพัฒนาครูด้านวิทยาฐานะวPA มีนโยบายมาตรการป้องกันการทุจริตการจัดกิจกรรมเขตสุจริตและโรงเรียนสุจริตมีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรทุกวันจันทร์แรกของทุกเดือนตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงานด้านการบริหารทั่วไปมีการพัฒนาเครือข่ายและจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศภายในและภายนอกเช่นการพัฒนาเครือข่ายการบริหารจัดการด้านฐานข้อมูลกลางผ่านเว็บไซต์พิจิตร 1มีทะเบียนสำมะโนประชากรวัยเรียนข้อมูลสถานศึกษาและการรับนักเรียนที่เป็นปัจจุบันสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 1มีประกาศการส่งเด็กเข้าเรียนมีการจัดตั้งศูนย์ประสานงานการรับนักเรียนมีคำสั่งผู้รับผิดชอบการรับนักเรียนและมีการติดตามการเข้าเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 1มอบหมายผู้รับผิดชอบในการดำเนินการปรับปรุงสภาพแวดล้อมและสาธารณูปโภคให้มีสภาพที่ดีน่าอยู่น่าทำงานและพร้อมใช้งานตัวชี้วัดที่ 5 การติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพการบริหารงานด้านการบริหารทั่วไปมีการจัดทำมาตรฐานและตัวชี้วัดการปฏิบัติงานโดยบุคลากรทุกคนจัดทำกรอบระบบการพัฒนาการบริหารองค์กรโดยใช้มาตรฐานเป็นฐาน PMQA มีคู่มือการปฏิบัติงานตามภารกิจและการรายงานผลตามตัวชี้วัดมีการประชุมวางแผนและการจัดทำรายงานการควบคุมภายในที่มีการลำดับความสำคัญของความเสี่ยงแนวทางการควบคุมการติดตามแก้ไขปัญหาเป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการที่กำหนดมีข้อมูลการให้บริการสวัสดิการสวัสดิภาพข้อบังคับไม่ขัดกับระเบียบมีโครงการสวัสดิการ4โครงการเงินกองทุนมีการดำเนินกิจกรรมให้บริการสวัสดิการและสวัสดิภาพอย่างต่อเนื่องสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 1ประสานและสร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาเช่นโครงการส่งเสริมคุณธรรมศีลธรรมนำการศึกษาของบริษัทเฉาก๊วยชากังราวจำกัดมีคู่มือแผนการติดตามของกตปน.กลุ่มนิเทศหน่วยตรวจสอบภายในลูกเสือที่นำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นระบบต่อเนื่องมีบันทึกและรายงานผลการติดตามตามแผนการติดตามนิเทศมีการสรุปและรายงานผลการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการจัดการศึกษาครบ4ภารกิจองค์ประกอบที่3สัมฤทธิผลการบริหารและการจัดการศึกษาตัวชี้วัดที่ 1 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีผลงานที่แสดงความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้รายการประเมินการมีผลงานแสดงให้เห็นถึงผลการดำเนินงานที่บรรลุเป้าหมายประสบความสำเร็จตามภารกิจและประสิทธิภาพในการบริหารจัดการและเป็นแบบอย่างได้ตัวชี้วัดที่ 2 สถานศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาประถมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษารายการประเมิน 1. สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้รับการช่วยเหลือแนะนำนิเทศติดตามตรวจสอบคุณภาพตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาโดยหน่วยงานต้นสังกัด100% 2. สถานศึกษาส่งรายงานประเมินตนเอง100%ภายในเวลาที่กำหนด 3. สถานศึกษาที่มีผลการประเมินภายในภาพรวมของสถานศึกษา อยู่ในระดับดีขึ้นไป80%ตัวชี้วัดที่ 3 ผู้เรียนระดับประถมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานมีคุณภาพตามหลักสูตร 1. ผลการประเมินระดับสถานศึกษา 1.1 จำนวนเด็กประถมวัยที่มีผลการประเมินพัฒนาการผ่านเกณฑ์มาตรฐานแต่ละด้าน90%ขึ้นไป 1.2 จำนวนผู้เรียนที่มีผลการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรแกนกลางผ่าน95%ขึ้นไป 2. ผลการประเมินระดับชาติ NT O-NET 2.1 คะแนนเฉลี่ยร้อยละของผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 NT เพิ่มขึ้นด้านใดด้านหนึ่งไม่น้อยกว่า3%หรือเพิ่มขึ้นทั้ง 3 ด้าน 2.2 จำนวนผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ O-NET เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมา 2.3 จำนวนผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีคะแนนผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมา 2.4 จำนวนผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมา ตัวชี้วัดที่ 4 ประชากรวัยเรียนได้รับสิทธิและโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานเท่าเทียมกันศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นหรือมีความรู้ทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพรายการประเมิน 1. ประชากรวัยเรียนที่มีอายุถึงเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับในเขตพื้นที่บริการของสถานศึกษาได้เข้าเรียนในระดับในชั้นป.1 100% 2. อัตราการออกกลางคันของผู้เรียนในสังกัดเขตพื้นที่การศึกษาไม่มีหรือลดลง 3. อัตราการศึกษาต่อของผู้เรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มัธยมศึกษาปีที่ 3 และมัธยมศึกษาปีที่ 6 3.1 ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่จบหลักสูตรได้ศึกษาต่อในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 100% 3.2 ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่จบหลักสูตรได้ศึกษาต่อในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 หรือเทียบเท่า90%ขึ้นไป 3.3 ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่จบหลักสูตรได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น70%ขึ้นไป 4. เด็กพิการ เด็กด้อยโอกาส และเด็กที่มีความสามารถพิเศษได้รับการดูแลช่วยเหลือ และส่งเสริมให้ได้รับการศึกษาเต็มตามศักยภาพ80%ขึ้นไป 5. ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่จบหลักสูตรมีผลการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพตั้งแต่ระดับ 3 80%ขึ้นไป 6. ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่จบหลักสูตรศึกษาต่อในสายอาชีพ60%ขึ้นไป ตัวชี้วัดที่ 5 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการลูกจ้างในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา มีผลงานเชิงประจักษ์ตามเกณฑ์ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติรายการประเมินการมีผลงานเชิงประจักษ์ของสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา เป็นผลงานที่ได้รับรางวัลในระดับชาติขึ้นไป ผลงานเชิงประจักษ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีผลงานที่แสดงความสำเร็จ และเป็นแบบอย่างได้ 1. ผลการติดตามและประเมินผลการบริหาร และการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานตามมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2565 อยู่ในระดับดีเยี่ยม 2. ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ITA ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2565 ได้คะแนน 97.38 ระดับผลคะแนน AA เปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาบวก 8.81 ผู้เรียนระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานได้รับเหรียญทอง 114 รายการ โดยได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง 4 รายการ จากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ภาคเหนือ จังหวัดน่าน รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ปี 2565 จำนวน 1 ราย นางสาวนิตยาบุญปู่ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับประเทศ ประจำปี 2565 นายอัสดาวุฒิศรีสำราญ ลูกจ้างประจำ รางวัลเหรียญลูกเสือยั่งยืน จำนวน 25 ราย จากภารกิจที่หลากหลายในการจัดการศึกษาที่มีจุดมุ่งหมายเด่นชัด คือเป็นประโยชน์สูงสุดแก่ลูกๆนักเรียน การทำงานทุ่มเทของทุกคน ทุกฝ่าย ทุกองค์กร เพื่ออนาคตที่ดีของลูกๆนักเรียน ที่เป็นความภาคภูมิใจของพวกเรา ชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขต1ขอขอบคุณ ท่านคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในระยะเวลา 1 ปี ขอบคุณครับ
เราสพปพิจิตรเขตหนึ่ง รวมใจเป็นหนึ่งเชิดชูเกียรติดำรง เสริมการศึกษามีจรรยาที่ยืนยง